สวัสดีครับท่านผู้ชมและนานานักตกปลานะครับและผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว ชาแนล นะครับอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ยังพามายัง หมายอ่างเก็บน้ำหนองแหวนนะครับหรืออ่างเก็บน้ำใกล้บ้านนะครับ วันนี้มากับคุณตาโชคครับคุณตาโชคจะอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวจะแผนกล้องไปนะครับ ครับคุณตาโชคนะครับจะอยู่ด้านนู้นนะครับ นู่นนะครับยกมือไปบ่ายอยู่นะครับ เอฟ ซี ถามหาเรื่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันครับว่าวันนี้นะครับน้าต้องเท่าชิงหลิว ชาแนล นะครับ จะได้ปลาจากหมายนี้อีกไหมนะครับเมื่อวานนี้ได้ไป สิบแต้มครับเมื่อวานนี้ ก็มาดูวันนี้ครับว่า จะได้ไหมนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วไปรับชมกันเลยครับ แล้วไปชมไม้แรกกันเลยครับ วันนี้ก็ใช้คัน สามจุดหก นะครับดากอนแบ็ก สามจุดหก สายเมน สามจุดศูนย์ สายหน้า สองจุดห้า นะครับ เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับสวย พอดแหม ผมไม้ที่สองครับ เมื่อกี้วัด กดตัววุบวุบ วุบ วุบ โอ้ย
จมแล้ว ไม่จม
ไม่จม ไม้ที่สี่ครับไม้ที่สามลืมเปิดกล้องครับ อาแต่บึงป่าอะไรลืมเปิดกล้อง ไม้ที่ห้า ไปไม้ที่หก ไม้ที่ห้าขาเต้ไปดูประสูตรตาโชค ไม่ได้สับ สู้ต่อไป โยนเหยื่อต่อไป เดี๋ยวมันต้องปีนกินสักเม็ดเนี่ยไม่เม็ดไหนก็เม็ดนึงอะ เออ นี่ไงมันต้องกินสักบาทนะโอ้สองตัวเลย <laughs> นี่ครับปลาทู โอ้สองตัวเลย สองตัวเลยเออลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วตัวหนึ่งไปลงน้ำตัวหนึ่ง เร็วเร็วเร็วเข้ามันจะลงน้ำแล้ว โอ้มีหาด้วยเลยเว้ย เอาไปก่อนถึงตัว จะโชว์กล้องซะหน่อยหลุดอีกแล้วโอ้ย ไซส์งามๆ งัว ปลากระโหไหม ตัวเมื่อกี้พัดเพนขึ้นมาไหม เพนขึ้นตัวมาโตเนี่ย โอ้กล้องบ่ได้หันไปทางพูดเนาะโอ้โดดขึ้นมาโตเนี่ย ไงไปเดียว ลายนี่แหละแต่ว่าหากมันมีตอด เนี่ยจะเก็ด ปลายนั่นแหละ ขาวไทยแหละ ปลาเดียวนะช่วงเนี้ย เบิ่งสูงแล้ว มันจะเข้า แรงอะดิ ปลาหวังไข่ดิ มันไข่แล้วเดี๋ยวไปหวานเนี่ยไปอ่ะ ปลาขาวไทยมันไข่แล้ว เนี่ยเห็นไหมกับเปลี่ยนปุ๊บเอารถ ยัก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 เลย ว่าได้เกียรติไหมนะ จากเกียรติมาพร้อมแล้ว อืมโอ้ ถอนสวยใช่ปะ ถ้าเบ็ดตัวเล็กบาลาได้นะ ฉันเบ็ดตัวน้อยๆนะ ฉันศูนย์จุดแปดบาลาได้เมื่อกี้นะ ได้พร้อมเนี่ย บ่มีล้าเบ็ดตัวน้อยๆถ้าได้เกาะในใส่นี่นี่ว้าย อันนี้เกาะอยู่ตรงเหงือกแหงตาย มันเต็มเบ้ามันเนาะ มันเต็มวงมันนะ ผมว่ามันผมโยนเม็ดแรกไปผมโยนไปข้างอีหยังสิเดี ปลามันมักกินแบบนี้ปะ ปลามันกินมักกินลอยๆปะ แบบเบ็ดลอยๆนะเบ็ดว่าถึงดินนะ เหยื่อว่าถึงดินนะ เห็นโตแล้วแม่ว่าเป็ดปลานิลไหม เขียวแล้วคางแดงเนาะ เฮ้ยไม่ได้เลยบักคางแดง ตัวเขียวๆคางแดงใช่ไหม โอ้จะเที่ยงแล้วตัวเนี่ย จะหมดเวลาอีกแล้ว โดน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  มานี่มานี่ โดนครับโดน ครับเรามาชมผลงานวันนี้ครับ วันนี้ ได้แปดแต้มจริงๆครับวันนี้ เมื่อวานนี้นับผิดเป็น เป็นแปดเมื่อวานนี้ได้สิบนะครับนับได้แปดนะครับ และสำหรับน้าๆท่านใดนะครับที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าต้องเท่าชิงหลิว Channel นะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนตาโชคก็จะอยู่ด้านบนนู้นนะครับ ตาโชคแกยังไม่กลับนะครับ ก็จะเราจะกลับก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ ก็ยังไม่เจออีกครับปลานิล มีเจอตัวนึงครับแต่ว่ามันหลุดไปนะครับ มาทันได้ขึ้นเหนือน้ำหลุดก่อนครับ สำหรับนี้ครับผมก็ขอ ลาท่าน นานา และผู้ใหญ่ในวงการตกปลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันอีกทริปหน้าครับ